เอ่อ
พี่มอนมานี่
ตรงไหนวะแซม
เออกระโดดเนี่ย
วืดจำวืดจำวืดจำวืด
มา มาตัดไม้อันดับแรกเลยนะครับทุกคน
นะครับทุกคน มันไปไหนแล้วฟ้า อืม ไงไอ้เต่าน้อย อืมอ้อยฟาดตูด หนีแล้ว อืมอืม อืม โอ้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  Look at that! Look at that! This is a that is iron. มันมีเหล็กอยู่ข้างใต้
ฮะ โห
มันมีเหล็กอยู่ข้างใต้
มัน
โคตรลึกจัด ประหลัดไม่ได้บอก ลึกจัดประหลัดไม่ได้บอก อืม อืม
เฮ้ยวัวมีการจมน้ำตายไหมบัว
ลองดู มันน่าจะมีอยู่มั้งนะ ก่อนอื่นขอตัดไม้ก่อน
ก่อนอื่นทุบน้ำให้มันท่วมก่อน
อืม
คุณมอน
ทุกคนเหมือนมีใครตายนะ อยู่ตรงซ้ายมือ เอ่อ มุมซ้ายบนน่ะ มันมีใครตายนะ เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้ creeper สไปเดอร์แมน
แมงมุม
ขุด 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 อืม ขุดยาวไป ยาวไป ยาวไป ไอ้หนุ่ม เอาไม้มาสิ
ก็มาเห็นพี่มอนนี่ อยู่ไหนนี่
ไอ้หนุ่ม บอกว่าเอา เอาไม้มาสิ ไม่เป็นไร ตัดเองก็ได้
ทำไมห้าสิบสอง
อือหือ ไอแฮม ไอแฮม ดาบ ขวาน พิกแอก
พิกแอก
เชเวล เฟอร์แนน จัดเรียงอุปกรณ์ ไอ้หนุ่มเอ็งอยู่ไหนเฟอ
หนูหาดาบไม่เจอ ไม่มีอิฐ ไม่มีเหล็กเลย ไม่มีหินเลย
เอ็งอยู่นั่นเหรอเฮ้ยเฮ้ย เกือบพลาดแล้วเกือบพลาดจะลงไปในน้ำแล้ว อีกแค่ก้าวเดียว ก็จะตกลงไปในน้ำแล้ว
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มรีบขึ้นมาดิไอ้หนุ่ม
โอ้ตกอีกแล้ว ทุกคนก็ดูหน่อยไหม
งั้นเอาของไป
ของหนูไม่ได้อยู่เด้อ หนูจะขึ้นไปอยู่
โอเคไม่เอาของใช่ไหม
เอา
ทิ้งทิ้งไว้ตรงนั้นแหละใต้น้ำนั่น
อ้าว กำลังจะขึ้นไปอยู่ โอ้ย
แล้วทำไมเองไม่เอาของฟะ
จะให้หนูลงไปอีกเหรอ เบิ่งโอ้ย ให้ลงไปอีกก็หนึ่ง
ก็ตอนเองอยู่ในน้ำทำไมเองไม่เก็บ
ตอนนั้นก็ว่าจะขึ้นพอดี ฆ่าหมาป่าตายสักตัวหนึ่งไม่เป็นไรเนาะ
เอาเนื้อหมาไปกินซอยจุแซ่บๆ เฮ้ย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  แกะที่หายากที่สุดในไมน์คราฟแกะสีชมพู
ไหน
หายากที่สุดฆ่าแม่ม
หนูขอดูหน่อย
ไม่ทันแล้วจู้ ฆ่าไปแล้ว
ขอดูขนมันก็ได้
อืม
ไหน ไก่หายากที่สุดไก่ขาว
เอ้า เอ็งไม่ดูเลย โอเคไม่ให้ดูละ
ดู เห็นแล้วเห็นแล้ว อืมอืม
เฮ้ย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 จะมืดแล้วจะมืดแล้ว เฮ้ย creeper creeper
ไหน มันจะมืดแล้วมันยังไปอยู่เหรอ
ไปละไปละไปละ ลงลงลงคุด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  คุดคุดคุด คุด ขยับไปดิ ไม่ได้ช่วยแถมยังมาขัดขวางอีก
อัดประตูไหม
อย่ามาขัดขวางดิ คนกำลังทำงาน
อัดประตูไหม
อัดเลย
ซอมบี้มันเข้าเข้ามาไม่ได้ เฮ้ยไฟ
เอ็งอย่ามายุ่งนะเตาเผาข้า
หนูก็มีไม้ เอ้าใช่อะไรเผาล่ะ ฮะ
เอ็งไม่รู้เหรอ
ที่หินเผา ตอนเราทำบ้านเข้าไปดิ
อ่ะทำบ้านทำบ้านทำบ้าน ขุดขุดขุด
ลูกขุดแล้ว
ขุด
หนูเหมือนเห็นแมงมุมแต่ไม่ใช่
เอ้ยเอ้ยตอนนี้ ตอนนี้จะแจ้งให้ทราบ ครับ ตอนนี้ขุดลงมาแล้วนะ เชี่ยว
อืม หนูรู้แล้ว เพราะหนูก็ตามมา
ขุด ขุด
หนูตาม
ขุด ขุดขุด ขุด
หนูตามมาขยาย
อ่า ขุดยาวไปจนกว่าจะเช้าเลย
แต่พวกเราก็หิวนะ
เอ็งหิวเลย
ใช่ เออ
ปับปับปับตีกันไม่ได้เอ็งกินเนื้อดิบเหรอ ไม่กลัวพยาธิหรือไง ไอ้หนุ่ม
นี่ของที่หนูทำได้
อืม ผ่านไปวันแรกแล้วสินะเนี่ย
เก้าสิบอัน
กินเนื้อสุกโชว์
มอนดูพี่มอน <gasps> พี่มอนตันเลยตัน เก้าเก้าบวก
มันบ่ได้ตันนี่แค่มันไม่อยากพิมพ์ตัวเลขเยอะ
เฮ้ย
อืม
เราก็ทำบันไดนี้
ใครสั่งใครสอนให้เอาหินอูฐทำไมไม่เอาดินอูฐมันจะได้ขุดง่ายๆ
เอาก็ใช้ pickaxe ขุดไง
แต่ว่าใช้ดินขุดมันใช้หัวขุดเสียววิก็เสร็จแล้วนี่ เออ
ใช่แล้วล่อ
ถัดไปเสียง เอฟ อาร์ ดีกว่า เอาล่ะ
อ้าวแล้วเหรอ
เสียงเปลี่ยนแล้วนะครับ มันยังไม่เช้าไอ้หนุ่ม
เดี๋ยวหนูทำที่วาง
รู้รู้สึกว่าใช้เสียงนี้แล้วไม่ค่อยชินเท่าไหร่เนี่ยนะ โอเค
วอนพี่วอนท้องร้องเหรอ
เฮ้ย ขนาด ขนาดยังอัดอยู่ในห้องเล็กๆก็ยังไปผิดทางได้
มอนดู หนูหนูทำชั้นวางของอะไรก็ไม่รู้
ไม่ว่างไอ้หนุ่ม
เหมือนบ้านลูกหมา
ไหนมาดูหน่อยสิ เออเนี่ย
เอออยาก เอาวางคืนเลย
อืม ไอ้หนุ่มนี่ นี่ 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 มันเช้าหรือยัง อืม ฟ้ามืด
ยังมืดอยู่
เปลี่ยนเปลี่ยนเสียงไปเปลี่ยนเสียงมา
มอนยังมืดอยู่เหรอ
ใช่แล้ว โชะโชะโตะโตะ
ดูว่าเป็นที่นั่งได้เลย
วิชาดาบเดียว วิชาเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงใช่
เสร็จแล้ว
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม อย่าเพิ่งขี้ใกล้เช้าแล้วไอ้หนุ่ม มันใกล้เช้าแล้วนะ
นี่แหม่ที่นั่งขี้แหม่พี่มอน
ก็บอกแล้วไงว่าอย่าเพิ่งขี้ไอ้หนุ่ม
มันเป็นที่นั่งขี้ปลอมๆ
มันจะเช้าแล้ว
ทำห้องขี้อยู่ไหม เช้าแล้ว ออกมาตัดไม้
มึงมีอะไรให้ กินหรือเปล่า
Creeper House
มันคือซอมบี้ไม่ใช่ creeper เอง อย่างโง่ creeper ระเบิดเป็นหลุมเลยเลย ไม่เกรงใจคนแถวนี้เลย
คนกำลังจะตัดไม้
นั่นไง creeper สองตัวเลย
คนกำลังจะตัดไม้ creeper กำลังระเบิด
ไงนม creeper บุ้ง จำลองการทำหลุมจาก creeper
อาชิมาฮา อืม เออ เอา creeper ระเบิดพี่ม่อน ม่อนเหรอตาย
ตีตีตูดแกะ อืม แกะแถวนี้เยอะจริงๆ วาดงคนที่กินแกะ เฮ้ยน้ำมันวัว
พี่ม่อนนะไปหาหน่อย
อืม ไอ้หนุ่มอันนี้เอาชีวิตรอดนะไม่ใช่
หนูตาย
ว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดา
หนูตาย
ก็เดินเองสิวะอย่าขี้เกียจ
อยู่ไหน
อยู่บ้านนะ
ใครจะไปรู้
เองก็เดินมาด้วยกันไม่รู้เลย
อยู่ทางไหนล่ะก็จำไม่ได้แล้ว
ก็เดินไปเรื่อยๆเดินเห็นชื่อหรือเปล่าเนี่ย
มอนหนูเจอแกะหายากแกะสีน้ำตาล
อันอันนั้นอันนั้นมันหาง่ายหนู
จุดเลเวลหนึ่ง
เฮ้ย เค เอฟ ซี
หนูเจอเนื้อเนื้อหมูกระทะ
มาลงไป
กี่เมตร ต้องไปอีกกี่เมตร หรือต้องผ่าดงกล้วยป่าอีก
ไม่ครับมันไม่มีกล้วย
เนื้อวัว
ไอ้หนุ่มเอ็งอย่ามั่วไหมครับมันไม่มีกล้วย มันไม่ใช่แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย รอแจ็คช่วยเหลือจากกากอย แจ็คช่วยด้วย แจ็คช่วยด้วย กากอยมาลังควานอามวย ข้ามดงตาลผ่านด้วยต้นกล้วย หันหอคอยอยู่เกาะกลางลำมวย พอแจ็คมาถึงร้องโอ้ my god
หอคอ เกาะกลาง
ไม่มีสะพานทอด เออผมว่ายน้ำไม่เป็น อืม
เย่หนูมีคนแกะอยู่สาม นี่ตัวเดียวตัวสุดท้าย จะครบเป็นหกจะเอาแบทพี่มอนด้วย เฮ้ยหนูจำไม่ได้แล้ววะอยู่ทางไหน
ฉันมีเตียงแล้วไอ้หนุ่ม เอ็งคาบของเอ็งเลย ฉันมีเตียงแล้ว มองเว็บแรกนึกว่าเลวีนายเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว บ้านอยู่ไหน อยู่ทางนู้น
หนูไม่รู้จริงว่าว่ามันอยู่ทางไหนบ้าง
ไม่รู้ก็ตามหาเอา
กว่าจะหาได้
เอาละครับนี่คือบ้านหลังใหม่ของเรานะครับ
โยไปกระแตะเด็ก
อืม
หนูขับเตียง
วาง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 
เอา
ตัวน้อยเองมาทำอะไรที่นี่ เองจะออกได้หรือเปล่า
อ๋ออันนั้นคือบ้านหลังใหม่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วอันนี้คือห้อง
มันคือบ้านหลังเก่า มันก็คือที่ขุดเหมือง
ที่ขุดเหมืองอุตส่าห์ทำห้องที่เย็ดแม่
ก็เคยบอกให้เองทำมันที่ไม่ได้
เดี๋ยวไปทำอยู่บ้านหลังนู่น
งั้นแล้วแล้วงั้นแล้วพูดว่าไอ้เย็ดแม่ทำไม ไอ้มันไม่สุภาพ เด็กดูเยอะ ไอ้หนุ่มเนี่ย เด็กดูเยอะ อย่าพูดคำไม่สุภาพเลยปลา
เด็ดปลา โอ้โห ทำตรงอันนี้ครบเป๊ะ
เอลถ้าเองพูดคำไม่สุภาพอีก เดี๋ยวฉันจะ แบนแกออกจากช่องฉันถาวร
จะมืดแล้ว
ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเองพังทางขึ้นเพื่อ
เดี๋ยวทำให้ใหม่
เพื่อ
เดี๋ยวทำให้ใหม่
เพื่ออะไร พังทางขึ้น ไอ้หนุ่มเองคาบก็ไม่เป็น ตกลงเล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ย ไมค์ครับเนี่ยคาบก็ไม่เป็น แล้วโต๊ะคาบล่ะ เองมีไม้อยู่ไม่ใช่เหรอ รีบนอนเร็วเข้าสิ ไอ้หนุ่ม
เอาโต๊ะคราฟหาย ว่าจะทำอันนั้นนี้อยู่โอ้ย เออ
นี่ไงบอกแล้วให้รีบนอน ซอมบี้บุกเข้าบ้านมาเลย รีบรีบอย่าลีลา อืมกว่าจะนอนได้ นี่ ได้ยินเสียง creeper ระเบิดด้วยแล้วนั่นน่ะ
อู้กำลังทำอันนั้นให้อยู่นะ
ทำอะไร
บันได
บันไดไม่ต้องใช้ก็ได้ใช้บล็อกขึ้นไปมันก็ได้เหมือนกัน
อืม
ไม่เปลืองด้วย
อันนี้หนูอุตส่าห์คราฟไว้ตั้งแต่นั้นเลย แต่เราต้องทำประตูด้วย
อืม รวบรวมความกล้าเข้าไปทางอย่าง friendly หากแต่เธอตอบกลับไม่ชอบขอส่งแน่ ส่งอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy จะผู้หนุ่ม bad boy
ตอนนี้เลื่อนรถแล้ว
อืมดูนี่สิ เราได้ เค เอฟ ซี มาด้วย จากคนแถวนี้ เออแถวนี้ก็มีอยู่สองคนดีกว่า
นี่หนูมี เนื้อแกะสิบสาม เนื้อ เนื้อวัว แปด เนื้อไก่ห้า แอปเปิลหนึ่งกินแล้ว
อืม กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ ครับ แล้วก็จะดิ่งลงพระสุธา พระสุธากัมปนาทพระสุธากัมปนาทพระสุธากัมปนาท
ดิ่งนมพระสุธา
โอ้เมื่อไหร่ Attack on Titan ซี ซีซั่นสี่ part สามจุดสองจะมาฟลา part แรกลง มีนาเขาบอกว่า part สอง จะลง
พฤษภา
ไม่ part สองจะลงตุลา มันห่างกันเกินหรือเปล่าวะหรือมันจะลงเดือนอื่น ไม่แน่ใจ เฮ้ยทุกคนดูนี่สิ เหมือนเราจะ
มือเสพไว้ยังเหรอ พี่มอน มาดูกันหนูเสพไหม ตายถาวรเลยมึง เร็วอีลูก หนูยังไม่เซฟ ยัง
save แล้วหนึ่ง
เซฟแล้ว หนูเซฟยังวะ
เฮ้ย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  creeper creeper creeper
ว่ามือมันขึ้นตัว V ก่อนอะ แปลว่าหนูเซฟแล้ว
มันนอนไม่ได้ มันเช้าแล้ว มัน save ตั้งนานแล้วตั้งแต่เองนอนนู่น อืมตกลงเองเล่นเป็นไหมเนี่ยไมน์คราฟเนี่ยเล่นง่ายๆ เองเล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ย
พี่มอน จำได้ไหมกำลังลงอยู่แม่ง
เอ้ย บอกแล้วไงว่าห้ามพูดห้ามพูดคำไม่สุภาพ เด็กดูเยอะ
พี่มอนจำได้ไหมกำลังลงอยู่นั่นแหละ เอา
บอกแล้วเด็กดูเยอะ ห้ามพูดคำหยาบ โอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้า บายครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเนื้อ เอาเนื้อไก่ฟาดหน้าวัว เฮ้ย เฮ้ย ตายซะ
ตกหลุม